อันนู้นบวบไอ้บวบ
Good morning ยามเช้าๆอย่างนี้ที่เมืองลาสเวกัส อันนี้คือบวบใช่ไหมเนี่ย
บวบบวบบวบ
บวบ
อันนี้บวบไทย อันนู้นบวบลาว
นี่ดูบวบไทยมีบวบไทยบวบลาวอีก โอ้ยพี่น้อง
เอ้ ยเอ้ยเดี๋ยวโทษ
นี่คือบวบอยู่ที่บ้านพี่ก้อยนะคะ ตื่นเช้ามาไม่มีอะไร มาดูต้นไม้
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูลูกเด็กเห็นไหม
แม่คุณเอ้ย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไหน
ออกเอฟเลย
โอ้ยเอามาให้หนู
เอาไปเลยนะอยู่หลังคา มีหลายลูกให้พี่สาตัด
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะดัดเอง โอ้ยดูสิมันเลื้อยอู้พี่เข้าใจทำเนาะ
เอ้ย
เอามุ้งมากางให้มัน
มุ้งกลางอะไรนี่มุ้งสำหรับหน้าหน้าหนาว โอเค มันขึ้นไปเองคุ้มหมดเลยมะกรูดเราตรงนั้นนะคุ้มหมดเลย
อุ้ยดูสิดูสิแม่เจ้าคุณเอ้ย
เออ คุ้มหมดเลย
เนี่ยเล็กๆมันมันกำลังจะขึ้นมาน่ะพี่
โน่นแม่ไปถ่ายฝั่งนู้นน่ะนะ
นี่นี่นี่อุ้ยดูสิ เหมือนมะระบ้านหนูเลย
เนี่ยไปฝั่งนู้นแม่มเพียบเลย
โอ้โห
ไปฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนู้นแล้วเพียบเลย
แล้วไปดูสิ
เราตัดไปให้พี่ธิดาถุงเบลอเลย
เอ้ย พระพุทธเจ้าน้อยทำอะไรพระพุทธเจ้าน้อย
เขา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 ชอบเข้าไปตรงนั้นเขาชอบเข้าไปนั่งหลบตรงนั้น
<laughs> น้องต้นนี่ดูไปดูมาก็เหมือนไอ้พระเหมือนพระพุทธเจ้าน้อยเลยเนี่ย ตอนกำเนิดใหม่ๆ ไหน ขอแวะ
มาลุมเลย
มารุมมาตุ้ม อือหือเมื่อไหร่มันจะมีหมากเนี่ยพี่
มาลุมมาลุมมา มีแล้ว แล้วเราตัดมันแล้วก็เหลือนั่น ยอดที่ตัดสี่ห้าครั้งแล้วนะจะบอกให้เอาไป
หนูเห็นแวบๆพี่มีต้นเตยด้วยเนี่ย
เตยอยู่ข้างหลังเดี๋ยวสิ เอานี่ก่อน
เนี่ยบอกพี่ถาเนี่ย อันเนี้ยเวลาไม่สบายเอาบะเด็ดเดี๋ยวมาต้มดื่มเป็นน้ำชานะ
อ๋อเหรอ
เนี่ย ยาดีแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรมี
โน่นโน่นโน่นโบสถ์โน่นโน่นดูฝั่งนู้น
โอ้แม่เจ้าพี่ถา
อะไรไหมไม่เห็นเหรอ
บ้าโถหลังคา
เออหลังคาเนี่ยนะ
โอ้ยมันคือแบบมีลูกเยอะเถอะเนาะ
เออเกลื่อน
โอ้ยดอกบัวยังไม่ขึ้นดอกนะปีนี้
โน่นหน้าบ้านดอกเพียบ
เหรอ
เออ
ต้องใส่ปุ๋ยปะ
ไอ้นี่มันอยู่ในร่มไม่ใช่
โอ้ยนี่นี่ตายเดี๋ยวมันเลื้อยมาที่เตรียมบ้านให้มันแล้วใช่ไหมเนี่ย
หน้าหนาวนู้น
ป้าโถ
มันหน้าหนาวมันก็คงไม่รอดแล้วล่ะเราว่านะ
สบายเด้อบุญจันทร์เอ้ยมาเบิ่งสวนบ้านนั่น
สองลูกแต่เท่านี้แหละ
มะกรูดขึ้นเพียบ
อือหื
ระวังหลาน
อนี่คือสหรัฐอเมริกานี่คือ
นี่เราเพาะมะกรูดเนี่ยมาเราเพาะมะกรูดเนี่ย
ลาสเวกัส โอ้ขึ้นแล้วเหรอ
เออเพียบเลย
นี่ไงตัวนี้ก็ใช่เนี่ย
นั่นที่เนี่ยมะกรูดทางนั้น
อ่าใครอยากได้ติดต่อมานะคะ
เนี่ยมะกรูดทางนั้น
ไม่รู้เจ้าของเขาจะขายไม่ขายก็ใครมาเวกัสก็ติดต่อมาเลยเผื่อได้ไว้ค่าน้ำมีหมดทุกต้นแล้วนะเนี่ย
เนี่ยอะไรก็ไม่เท่าบวบอันนี้นะบวบอันเนี้ยเขาขอพันอยู่เนี่ยหายาก
อันนี้บวบบวบใส่แกงหน่อไม้
บวบล้าวอ่ะ
บวบลาวอันนี้บวบไทยได้พี่น้อง
เออ
อันนี้บวบลาวเออบุญจันทร์เออบุญจันทร์ขันเจ้ามาเวกัสเด้อ
ทางไม่ขาดระยะ
มาหาพี่ก้อยเด้อนี่เรามีหอดบวบลาวปาดปุ่นน่ะ
เห็นไหมขึ้นแล้วทุกยอดเลยเอ๊ะเรามีเรามีอันนี้
อันนี้ผักหวานหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นไอ้ไอ้นั่นไอ้ ไอ้อะไรนะไอ้ดอกแก้วสองต้นนี่ดอกแก้วอันนี้อันนี้อันนี้พิเศษ
เสียงน้อยเทียงน้อยซอยซา
นี่เตยตัดไปตอนที่ทำขนม
หนูรู้แล้วทำไมขนมจีนพี่อร่อย
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่
<laughs> นึกว่าใส่
เนี่ยเตยเตยเห็นไหมตัด
นี่ไง เก็บเก็บพันธุ์มันมาให้หนูหน่อยนะหนูมีต้นหนึ่งไม่รู้จะตายหรือเปล่ามันเหลือง
นี่ นี่ชะอมเอ้ยไม่ใช่มะยม
มะมะยม
อันนี้มะม่วงเห็นไหม
ชมพู่
อันนี้ชมพู่ และอันนี้ ต้นเบลเลอร์เลยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหมาเฟืองมาฟางนะคะอย่างนี้เวลามาบ้านพี่ต้อง
อันนี้ละมุด
ละมุดลำไยมะเฟืองลำไยมีไหม
ลำลำไยไม่มี
หนูกำลังหนูกำลังหนูกำลังเพาะให้
เออเนี่ยมะเฟืองแล้วก็เห็นไหมมะม่วงต้นเบลเลอร์เบลล่า
อืมมีสารน้อยด้วย
อืม
อืม
แต่ที่ทางเฝ้า
ไม่น่า
เฝ้าเฝ้าที่
ไม่น่าเชื่ออันนั้นต้นอะไรอ่ะ
นี่ไงเนี่ย เราว่าไอ้จำปานะ อืม อะไรลูกอะไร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 
อันนี้ต้นจำปีใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ต้นไอ้อะไรนั่นดอกลำโพง
ต้นอะไร ไหนมะม่วงเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ยมะม่วงเนี่ย เมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะกินเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของบ้านไม่อยู่แอบกินได้เลยมะม่วง
อ่าฮะ
หนูมีต้นมะม่วงนะเดี๋ยววันหลังจะเอามาให้
อ่าฮะ มันก็โอ้โหมันไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเก็บของเข้ามาในนี้หมด
ไหนเข้าไหน
ในนี้เนี่ย
อ๋อเพราะว่ามันจะมันจะตายอันนี้ต้นอะไรเนี่ย
แล้วก็นู้นมาปลูกเห็นมันปลูก อันนี้ต้นอะไรเขานกกระเวทอะไรของเขาเป็นว่าน
ที่ยางมันขาวๆที่บ้านเรานะที่เมืองไทยนะดอกมันสีชมพูน้อยๆตรงนี้เนี่ยดอกมันนะ
อืม
นี่เนี่ยชะอม ต้นใหญ่ไหมล่ะ
บ้านบ้านเมืองลาวเพิ่นเอิ้นบักขะ
อืมอืม
มีอ้อยด้วยเมื่อวานนี้กฐินมาจากนี่หรอต้นอ้อยอ่ะ
บวบ ไม่ใช่ไม่ใช่ บวบมันขึ้นขึ้นมันขึ้นหมดอ่ะ
พี่มะม่วงน่ะพี่ต้องผ่าออก
เออ โอ้ยปล่อยมัน
ถ้าถ้าจะให้มันขึ้นอ่ะต้องผ่ามันพร้อมที่จะเกิดแล้วไง
ใช่ แต่พันธุ์นี้พันธุ์ที่นี่
อร่อย
พันธุ์ที่นี่ปล่อยมัน
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ไหน เอาไปสิต้นน่ะเอาไปละกัดอะไรอ่ะน่ะ เอาไปได้นะเนี่ยก็จะเอา
มันคืออะไร
ไอ้นั่นน่ะไอ้ต้น ลูกแพรลูกพีชอันนี้ลูกอะโวคาโด
อืม
เออ
ตัวเล็ก
เนี่ยอะโวคาโดเนี่ยเนี่ย
และอันนี้อะไรคะเนี่ยที่เสร็จเสร็จ
มารุม
มารุมกิ่งที่ตัดมาจากต้นโน้น
มะรุมมันเกิดง่ายเนาะ
เออมารุม ปลูกพี่มีสิบกว่าต้น
เห็นได้ยังมาละตัวนี้เห็นได้ยังไอ้ตัวนี้ที่อยู่บนราคานี่
อะไร
บวบสีแดงนะไอ้บวบบวบเหลี่ยม
บวบเหลี่ยมเอ้ยหลังคามีหลายลูกอยู่นะบวบบวบเหลี่ยม
เห็นเยอะแยะ
นะ
นี่เนี่ยบวบเหลี่ยม
ไหนบวบเหลี่ยม
บนราคานี่
ไอ้บวบไทยเขาเนี่ยแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวเจอกันไปหาหมอก่อน
เห็นแล้วจ้าโอเคจ้ะ
นี่ไง
ไหนไหนไหน
หน้าบ้านไปถ่ายหน้าบ้านอะ
เออเออ
แล้ว
สอง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวออก
สองลูกอยู่นี่แล้วอยู่หลังบ้านอีกสองลูกใหญ่เท่ากันนี่แหละ
เออเห็นละเมื่อกี้นี้
อ่านั่นแหละอยู่ข้างรั้วนู่น
นี่อันนี้เป็นยาด้วยนี่เด้อ
อ่า
ว่าไงน้องต้นพระพุทธเจ้าน้อย
อืม
no no wait why you say no wait
<laughs> ยาวน้อย
เทวดาน้อย เนี่ยสาธุดู สาธุ why
รู้เรื่องแล้วเนาะ
เด็กคนนี้ในสายตาแหม่มดูแล้วเหมือนเขาเป็นพระพุทธเจ้าน้อยมาเกิด
รู้เรื่อง
ลองจับแก้ผ้าแล้วเดินต้องต้องต้องนี่แมนคักคัก
อ่า
พระพุทธเจ้าน้อยตอนเกิดอยู่ดอกบัวน่ะเดี๋ยววันหลังนะมีงานอะไรเอาเอาเขาไปนั่งดอกบัวน่ะแห่น่ะโอ้ยมันนี่แหละพระเจ้าน้อย จ้ะไปต้นพาไปดูข้างหน้าบ้าน let's go เอา
ไป
เอาใส่ why not
ไปไปข้างหน้าไป
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าพูดย่าเขาจะไปข้างนอก
ไปโก้ อืม
อย่าหลอกล่อกัน นี่ต้น ไอ้นี่ต้นขิงนี่เอาเอาใบมันมาทำกับไอ้ซุปหน่อไม้บ้านเฮาน่ะ
นี่ปะนี่
นี่นี่นี่
นี่ก็มีนี่
ขิงน่ะ
ขิง
นี่น่ะคอยปลูกยามไหนมัน
อ๋อ
ต้องลงถังเนาะ
อ่า
มันจะงามคอยจะลงลงดินบ่งามแหม
ลองถัง บ่งามบ่งามบ่งามบ่
สิตายเข้าตายเข้าไม่เป็นอีหยัง
เพราะว่ามันคุมบ่อยู่ต้องใส่อันนั้นนะ ใส่ขี้งัว
โอ้ อุ้ยอันนี้เวลามันดอกดอกมันเป็นนั่นน่ะ ที่ลึกเด้อ
ครับ มีอยู่สองกระถางหน่อยๆอืม
ค่อยก็มี ค่อยก็มีอันนี้น่ะ
อ่า
ดอกนางกวักนี่น่ะ อันนี้หยังนี่
อะโวคาโดนั่นแหละต้น
อย่าเอาไปอันนั้นหน้าบ้านเด้อยายเพิ่นจะไปข้างนอก นี่แหละพี่น้องเอ้ยคนที่อยู่ต่างประเทศถ้า ก็ชื่นชมนะไหนจะดูแม่แก่ๆไหนจะดูหลานอ่อนๆไหนจะดูลูกไหนจะไปงานบุญงานวัดทำได้ยังไงยังมีเวลาทำปลูกต้นหมอกต้นไม้โอ้ยเนาะ ดอกบัวรู้สึกพี่เขาแบ่งขายอยู่นะใครอยากได้ก็มาเอาเวลาหน้ามัน นี่สิมีปลาด้วย
เดินดีๆเดินดีๆเดินดีๆเดี๋ยวรู้ อายุ
อืม อย่าเพิ่งเอาออกไปเด้อเดี๋ยว
ไม่นิ่งเลย
<coughs> พาไปดูหน้าบ้าน พาไปดูหน้าบ้าน มาเยี่ยมแม่จำรูน เราก็ต้องใส่แมสหน้ากากไว้สวัสดีจ้ะแม่อร่อยไหม
ไอ้
อร่อยไหม
ไอ้นี่มีปลาแมมมีปลานี่
อร่อยไหมแม่ อร่อยไหมแม่
ข้าวต้ม
กินยาหรือยังบดยาหรือยังเนี่ยพี่ก้อย
ยางกระทิงมาบดยาให้แกสิ
อะไรนะ
เรียนหนังสือมาตึง
หนูไม่เข้าใจอะไรนะคะ
เรียนหนังสือ
เรียนหนังสือใคร
เป็นยังไง
ไอ้จัสมินเหรอ จัสมินไปเรียนหนังสือหรือเปล่าวันเนี้ย เรียนอยู่มั้ง
เรียนมาว่า
อ๋อ เรียนอยู่ในบ้าน
มา
อ๋อ เห็น เห็นเปิดคอมอยู่ อืม โอเค แม่กินข้าวเถอะ เดี๋ยวหนูมา คุณยายจำรูนอายุเก้าสิบห้าแล้วนะคะ ตักข้าวกินเองได้ด้วย ดูสิ เห็นไหมเนี่ย
เราไม่รู้ว่าโทรศัพท์ไปไว้ไหน
หนูเอาวางไว้ให้พี่อยู่แถวนี้แหละ อืม Can mom ask me, are you go school? Yes. โทรศัพท์พี่ก้อยเหรอ หนูให้แล้วไง เดี๋ยวพามาดู มาดูหน้าบ้าน เดี๋ยวกลับไปนอนต่อ <laughs> ตื่นมาเข้าห้องน้ำ เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็อดไม่ได้ พามาทัวร์เลยนะคะ หน้าบ้านมีโป๊ยเซียน มีโป๊ยเซียนเยอะแยะเลย อากาศวันนี้นะคะ ที่เมืองละ มันปิดหน้า ปิดมาร์ก เดี๋ยวออกมาข้างนอกจะเปิดแมปแล้วนะคะ ต้นดอกจำปีอยู่หน้าบ้าน อื้อหือ ขยันจริงๆแม่คุณ เราก็ว่าเราขยันนะ เหนือฟ้ายังมีเมฆ เหนือเมฆยังมีหมอก <laughs> ดอกน้ำพุ นี่ไม่ได้ขุด คิดว่าจะเอาบล็อกมาไว้แล้วก็ใช้พลาสติกหนา โอ้โห ไม่อยากจะรู้นะเนี่ย ต้นกระบองเพชร พี่ก้อยเอ๋ย ถ้าพี่อยากจะให้กระบองเพชรพี่สวยจงเปลี่ยนดินบัดนาวนะคะ มันต้องดินของกระบองเพชรค่ะคุณพี่คะ ตอนแรกหนูก็ไม่รู้หรอก มันตาย ของหนูออกดอกแล้วนะคะ ดินนี่ไม่ได้ค่ะ ดินตัวนี้ไม่ได้ ต้องเอาดินของเขา ลองเปลี่ยนดูนะ ว้าว ทับทิม สบายดีพี่หนูพิน Next your home, okay? Let me see my schedule. I think when I done finish Vicky home, I think I been there. Uh, we go to Palm Spring. No เมียนละไปอัน ไปอาบน้ำแร่เอื้อย ขอเป็นวันที่สิบหก แล้วบุญ
อันนั้นเห็นไหมต้นข่อยอ่ะ
ไหนพี่
นู่นน่ะต้นข่อย
ไหนขอ
ไอ้ตะขบ
ไหนขอดูซิไม่เคยเห็น
น่ะต้นตะขบพี่ย้ายจากตรงนี้มาตรงนี้ตะขบบ้านเราโอ้ยไม่หก
อ๋อนี่เหรอตะขบอุ้ยอุ้ยแม่
โอ้ยเออนี่นะต้นตะขบย้ายมาจากตรงนู้นมานี่ไง
อ๋อนี่เหรอ
เออ
โอ้ my god ปลูกได้ยังไงอ่ะ
เมื่อก่อนมันงามกว่านี้ย้ายมาแต่ไม่ตายหรอก
มีคำถามถามหนึ่งทำไมต้องมาว่าเราเป็นกฐินริมรั้วทำไมเป็นเพราะเหตุใดเอาไปไว้ที่อื่นไม่ได้หรือกฐินเนี่ย
ริมรั้วมันสวย
แล้วเขาก็ด่าอย่างเงี้ยอย่ามาเธอน่ะเป็นกฐินริมรั้ว
มันสวย แดง
<laughs> จำได้ไหม
แดงใช่ไหม
แล้วบ้านเราเมืองไทยก็ชอบปลูกกฐินริมรั้วนะพี่ว่าไหม
เออแดง
แล้วเวลาหนุ่มๆมาจีบสาวน่ะเห็นฉันเป็นกฐินริมรั้วเหรอ
เห็นหรือยังกระบองเพชรเราเป็นไง
เออเมื่อกี้พูดแล้วไม่ผ่าน
ทำไม
ต้องซื้อดินของมันเปลี่ยนหมดเลยบัดนาวไม่งั้นมันตายพี่ดูสิจะไม่มีดอกมันจะมีดินของเอ่อเอ่อแคนตัสนะคะ
มีก็ใส่อยู่
เนี่ยดูแล้วมัน
โอ้ยใส่
มันแห้ง
ดินมันอยู่ข้างล่างแต่ว่าหินใส่ข้างบนไม่ได้เจอไม่ให้มันล้มรู้เปล่าออกดอกทุกปีดอกเบลอเบลอสวยที่สวย
อ๋อเหรอ หนูไม่หนูไม่รู้เนี่ยว่าพี่มีเนี่ยรู้แต่ว่ามีกฐินโอ้โห
อืม หนูอาจางไทยนั่นข้างรั้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเด็ดซะเลยเป็นไงอ่ะ
เออเด็ดเถอะ
เดี๋ยวเด็ดเดี๋ยวออกมาเด็ด
นี่ไงดอกบัวเนี่ยไม่ออกดอก
ตายพี่จะเด็ดกระกฐินเนี่ยทำไมมันเหนียวนึกเงี้ย
แต่ว่าก่อนที่จะเด็ดมาย้ายรถให้พี่ก่อนเพราะบล็อกรถพี่ออกไม่ได้
อึบ มันไม่ได้เลยเนี่ยมัน
นั่นน่ะดอกบัว
เดี๋ยวกลับมาเด็ดไหน
นั่นน่ะเห็นไม่เห็นดอกบัวเลย
นี่ดอกบัวอเมริกานะคะ
เนี่ย
คนเราก็เปรียบเสมือนดอกบัวมีสี่จำพวก
บัวตะ อ่าฮะ
จำพวกหนึ่งก็คืออยู่ในตมก่อน
อือฮึ
พอผ่านตมเสร็จก็ออกมาเป็นรากเป็นดอกเป็นเป็นที่เรามากินอ่ะแล้วก็อีกขึ้นมาก็โผล่น้ำกำลังจะโผล่น้ำโผล่น้ำออกมา
เราขอเป็นบัวพ้นน้ำแล้วกันไม่อยู่ใต้ตม
แล้วก็จะ <laughs> แล้วก็จะเป็นพ้นน้ำอันนี้ไม่ได้ว่าให้ใครนะอย่าคิดลึกนะ
โอเคเราไม่ขอเราไม่ขอไปอยู่ใต้ตมเราขอเป็นบัวพ้นน้ำ
อันนี้ อันนี้เป็น ถ้าใครที่
จะได้มีความสุขสบาย
คิดดีคิดดีทำดีปฏิบัติดีก็จะกลายเป็นบัวและก่อนที่เป็นดอกบัวออกมาบัวที่สามที่เป็นดอกตูมอยู่เนี่ยคือรับรู้อะไรบางอย่างรู้ดีรู้ชั่วแล้วแต่เมื่อไหร่บานสะพรั่งที่ออกเป็นสีให้เราเห็นว่าสีอะไรนั่นคือสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าบอกว่าบัวจะมีสี่เหล่าอันนี้ขออนุญาตนำพระอาจารย์ที่อยู่ทางทูซานนะคะฉายาของท่านบัวสี่เหล่าแหม่มก็เลยถามเรียนท่านว่าท่านอาจารย์ทำไมท่านใช้
อืม
เฟซบุ๊ก คำว่าบัวสี่เหล่าหมายความว่ายังไงเจ้าคะท่านก็เลยเล่าให้ฟังเทศให้ฟังนั่นคือที่มาที่ไปจบข่าววันนี้นะคะ
อันนี้ดอกแก้ว
คิดถึงทุกคน
เนี่ยที่ที่มีสองต้นตรงนั้นน่ะ
อ๋อ นี่เหรอ
จะเอาไหมล่ะพี่ให้ต้นหนึ่ง
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
อีกต้นเอาไว้ให้ นี่นี่จำปีของพี่
เห็นแล้ว แอบถ่ายแล้ว <chuckles> ต้นนี้จะเป็นเงินกี่เหรียญเนี่ยพี่
อือฮึ
สองร้อยได้ไหม
ไม่ถึง
โอ้ ดูสิ เขาเขารัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขารักและบูชาทนุถนอมทำบ้านให้ดอกจำปีเลยนะ คันบ้านเฮาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออหลังหนาวนี่จะไปเอาอีกสามสี่ต้นปลูกให้รอบบ้านเลย
เออ เอาที่ไหนอะ
อาริโซนา
อาริโซนา ต้นหนึ่งแพงไหม เออ มะเขือนี่ตำส้มตำอร่อยเด้อเก็บ
เอาไปสิ
เก็บพันธุ์มันไว้
เก็บไปสิเนี่ยเอาไป
เออเออ
ลูกก็มีนะ
นั่นแหละ โอเค ที่เห็นทั้งหมดนี้นะคะ ที่แหม่มถ่ายไว้ทั้งหมดนี่คือคนนี้ค่ะ
สวนสวนสวนคุณก้อย
<laughs> เอ๊ะเมื่อ <coughs> เมื่อวานไม่ใช่แบบนี้เนี่ย
สวนคุณก้อย เมื่อวานสวยค่ะเมื่อวานคนแต่งให้
อันนี้ อันนี้สวยตัวจริง สวยนอกสวยใน
เออ อ่า
เด้อพี่หนูพิน
<laughs>
พี่บุญจันทร์บอกว้าว
สวัสดีค่ะ พี่หนูพีนอุตส่าห์ฝากมาทำบุญขอบคุณมากๆเลย
พี่หนูพิน good morning
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ อีกสองปีร่วมบุญกันนะพี่
พี่หนู พี่หนูพินนั่นเฮากับเจ้าน่ะคนละเครื่องนะเมื่อวานหนึ่งกับพี่วิกกี้เฮ้ยสามสาวบัดนี้อีกสองปีเจอกันนี่แหละ
อีกสองปีจะเป็นเจ้าภาพกฐินวัดป่า จะนิมนต์พระใหญ่มาเทศจากเมืองไทย
เออ
นะคะพระมีชื่อเสียงอยู่
พี่ก้อยเป็นเจ้าภาพ หนูเป็น หนูเป็นเจ้ารูป <laughs> และพี่หนูพินก็จะเป็นเจ้าเมืองมานะเจ้านะ <laughs>
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ร่วมกันร่วมกันมาเป็นร่วมกัน
ปีสองสองเด้อเด้อ
อาจจะได้ฝังลูกนิมิตปีนั้น
อืมอืมโอ้
ตั้งใจตั้งใจ
เพื่อนบอกว่าเอาเสื้อสีเหลืองมาให้พี่ด้วยนะ อย่าลืม
เออเสื้ออยู่นั่นแหละแม่เก็บเออเออเออเดี๋ยว
อยู่ไหนไปเอามาก่อนเด้อเดี๋ยวลืมโอเคนะคะ พี่ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมบุญเมื่อวานนี้
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่บอกคนบอกให้หน่อย ขอบคุณทุกคนมาร่วมงาน
ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาร่วมบุญกฐินกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ได้หกหมื่นกว่าค่ะ
หกหมื่นกว่า
หกหมื่นเก้าหรือไงเนี่ยเมื่อวานเนี่ยค่ะ
พี่แซนดี้ขอโทษเมื่อวานไม่ได้ทานข้าวที่บ้าน sorry แกนัดให้ไป
เอาเหรอ
โอ้
วันนี้ได้ วันนี้ก็ไม่ว่าง
เมื่อคืน เมื่อคืนเนี้ย
วันพฤหัสละ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
วันพฤหัสได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวต้อง ต้องหาเวลาไป
ไปร้านแกหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวจะพาไป
แกบอกให้ไป
เดี๋ยวจะพาไปไปโปรโมทร้านหน่อย
อืม โอเค
อ่ะฮะ
จ้ะ โอเคนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะค่ะ